สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจิตมานำเสนอ ปลาโดดแล้วปลาโดดแล้ว จิตมาแกงเผ็ดค่ะ แกงเผ็ดของคนใต้ๆแกงพริกแดง กระเทียม ขมิ้น ตะไคร้ ผิวมะกรูด แล้วก็พริกไทยดำค่ะ นี่จิตสมเครื่องเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะน้องจิตไป พ่อบ้านก็ไปดักปลามา ได้ปลามาขนาดนี้ค่ะ มาทำแกงสักถ้วยหนึ่งค่ะ ประมาณถ้วยหนึ่งได้ค่ะ มาดูกันนะคะ นี่ค่ะน้องจิตมาทำแกงเผ็ด หรือแกงเผ็ดของคนใต้ๆนะคะ แต่ว่าแล้วแต่ว่าสูตรใครสูตรมันนะคะ น้องจิตใส่ใบลาด้วยก็ชอบกินเผ็ดๆพ่อบ้านชอบกินเผ็ดๆมากเลยค่ะ ก็มีเกลือ มีผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ อันนี้น้องจิตตั้งน้ำแล้วนะคะ น้องจิตมาแกงเผ็ด ลูกปลาเล็กๆกับใบลานะคะ เราใส่เครื่องกันเลยค่ะ จิตรอให้ น้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่ตัวปลาเข้าไปแล้วใส่เครื่องปรุงรสนะคะ ถ้าน้ำไม่เดือดปลาก็จะมีกลิ่นคาวค่ะ เอาน้ำเดือดแล้วค่ะ จิตจะใส่ปลาเลยนะคะ โทษนะโทษนะ จะใส่ผงปรุงรสนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องหมด ใส่น้ำตาลหน่อยนึงค่ะ พอแล้วค่ะ อุ้ยเผ็ดมากเลยจะใส่ใบลานะคะ เราฉีกเลยค่ะ เอ้ย เรา ดึงแล้วก็ดึงเขาเลยค่ะ ใส่ใบลาเยอะๆ มันเผ็ดมากอร่อยค่ะ ถ้าแกงเผ็ด แต่ว่าเราไม่ใส่ใบลา เราไม่ให้เผ็ดเยอะ มันไม่อร่อย ความอร่อยมันอยู่ที่ใบลาด้วยค่ะ แกงเผ็ดแบบคนใต้ๆนะคะ ใส่ใบลาเยอะๆ อร่อยมากเลยค่ะ เราปิดฝาเขาหน่อยนึงนะคะ ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องให้เขาเดือดเยอะนะคะ ถ้าเดือดมากเกินไป ปลาตัวเล็กเขาจะเละหมดเลยค่ะ เอาเสร็จแล้วค่ะ แกงเผ็ดใบลา น่าทานไหมคะ จิตฝากไว้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้จิตด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ